ครูปาพารีวิว รับเงินล้านกับครูสิตา TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา มาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะรีวิวสินค้าตัวไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานะคะแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะวันนี้นะคะครูปาจะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะฟองน้ำเนรมิตค่ะคุณขาเพียง169 บาทสามารถใช้ได้ถึง200 ครั้งที่สำคัญค่ะพกง่ายสะดวกนะคะที่สำคัญนะไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะใช้ฟองน้ำตัวเดียวชุบน้ำแล้วก็เช็ดแล้วก็ถูค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะฟองน้ำของเราเป็นขนแบบนี้มหัศจรรย์มากค่ะเพียงแค่คุณชุบน้ำนะคะชุบน้ำเปล่าให้ฉ่ำนะคะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะและก็เช็ดเครื่องสำอางค่ะบอกเลยว่าขนนุ่มเวอร์นะคะคุณมาดูค่ะว่าหน้าตาดำของฉันแบบนี้นะคะมันจะเป็นอย่างไรโอ้โหนี่นะคะฟองน้ำเนรมิตของเราสำหรับคนที่ไปต่างประเทศนะคะไปที่ไหนนะคะหรือนะคะ อยากประหยัดนะคะด้วยงบ169 บาทสามารถใช้ได้ถึง200 ครั้งสามารถนะคะ ล้างนะคะแล้วก็เช็ดออกได้เลยแล้วก็ซักนะคะด้วยสบู่ของเราปกติได้เลยนะคะนี่ค่ะโอ้โห คุณคะ สุดยอดเลยนะคะข้างหนึ่งของเราสะอาดไปแล้วนะคะกับฟองน้ำเนรมิตของเราสำหรับซอกตาของเรานะคะใครที่คิดว่านี่นะคะแบบนี้เอาแบบนี้กดลงไปตาของเราก็เริ่มจะสะอาดขึ้นมานะคะและที่สำคัญนะคะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเช็ดอีกฝั่งหนึ่งนะคะชุบน้ำใหม่นะคะ ชุบน้ำใหม่แล้วก็ปาดลงไปค่ะไม่ต้องปาดแรงนะนี่ค่ะลิปสติกที่ทนทานนะคะเครื่องสำอางที่แน่นแค่ไหนบอกเลยว่าฟองน้ำเนรมิตของเราเอาอยู่นะคะโอ้โห สุดยอด Amazing มากเลยค่ะ import มาจากต่างประเทศเลยนะคะคุณค่ะ169 บาทเท่านั้นนี่ปับปับปับ เช็ดออกหมดเลยปับปับสุดยอดนะคะสุดยอดไหมคะ สุดยอดมากเลยนะคะนี่นะคะบอกเลยว่าเลิศมาก169 บาทนะคะฟองน้ำเนรมิตเช็ดสะอาดเช็ดหมดจดนะคะบอกเลยว่านะคะเลิศมาก169 บาทใช้ได้ถึง200 ครั้งค่ะแม่เจ้าประหยัดขนาดนี้ไม่มีไม่ได้นะคะคุณขานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดถูกใจกับติดตามนะคะรีวิวนะคะเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเอาอะไรมาฝากคอยติดตามชมนะคะสนใจสอบถามสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้เลยจ้า